สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนะครับ ก็อันนี้ครับมีลูกค้าเข้ามานะครับ เป็นเกม PS1 นะ ก็ลูกค้าหนึ่งรายนะครับ Biohazard 2 DualShock Version ครับนะครับ จริงๆแล้วลูกค้ารายนี้สั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ผม ออกไปทำงานแล้วนะแล้วลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็เลยต้องส่งเป็นวันนี้นะ ลูกค้าสั่งมาตอนช่วงจะ 11 โมงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันออกไปทำงานแล้วก็เลยต้องรอส่งเป็นรอบวันนี้นะเนี่ย25 ตุลาใช่ช่วง 11 โมงเนี่ย 15:09 นะครับแต่เมื่อวานผมออกไปแล้วเนาะก็เลยไม่ได้ส่ง ก็ต้องมาส่งเป็นวันอาทิตย์นะ ก็ไอ้ Biohazard 2เนี่ยเล่นแผ่นไหนก่อนก็ได้เท่าถ้าที่เราอยากจะเล่นนะครับนะแผ่น1มันจะเล่นเนื้อเรื่องของตัวผู้ชายก่อน นะครับแผ่น2มันจะเล่นเนื้อเรื่องตัวผู้หญิงนะครับแค่นั้นเองแต่มันสามารถ เล่นสลับได้2เนื้อเรื่องมันไม่จำเป็นต้องเล่นแผ่น1จบแล้วไปต่อแผ่น2นะครับ ไอตัวนี้คลาสสิกเลยนะ
A bizarre incident occurred on the outskirts of an American suburb.
ตัวจากภาค หนึ่ง ที่ตัวที่กินศพอยู่ในห้องโถงตอนแรกเลยที่เจอห้องอาหารเดินเข้าไปหาแบลลี่ <laughs> แล้วก็เปิดประตูเข้าไป นะ เจอแต่ตัวนี้หันมามอง กัดหัวหลุดเลยนะจำได้ หายหมดแล้ว เฮ้ย กระสุนมีจำกัดมั้วะไม่จำกัดด้วย Infinity ไอ้ตรงนี้ไม่มีเหรอไม่มีเลยวะ โอ้ให้กระสุนไม่จำกัดได้แถมตรงนี้ยังไม่มีซอมบี้เลยสักตัว
Freeze! Who are you? What are you doing here?
Hold your fire! I'm a human!
Sorry about that. I thought you were one of them.
What's going on in this town?
แล้วมันไม่ล็อกประตูด้วยนะ <laughs> แล้วมันเพิ่งมาล็อกเนี่ย
I don't have a clue. By the time I noticed something was wrong,
แล้ว มันไม่ตอนแรกไม่ล็อก ประตูปล่อยให้ คนเข้ามาได้
the entire city was infested with zombies.
แต่ยังดีนะ เป็นคนที่เข้ามา ได้ไม่ใช่เป็นซอมบี้ มันค่อยล็อกประตูตรงนี้ แต่ล็อกประตูไปไม่มีประโยชน์นะ มัน เนี่ยแล้วประตูหลังก็ไม่ล็อก เอ๊ะ ผมจะให้มันพังร้านไอ้ซอมบี้นี่ไงเนี่ย อ้าวทำไมมันไม่มีให้เห็นนะ ตอนที่ไอ้หน้าร้านมันแตกกระจกหน้าร้านมันแตกแล้วซอมบี้เข้ามา มีแต่เสียง หรือว่าเราต้องไปเก็บกุญแจถึงจะมีวะ อ้าวซอมบี้เข้ามาละ <laughs> โอ้โหเพียบเลย 3 ตัว โอ้โห 4 ตัว โอ้โหอึดด้วย โอ้โหโคตรอึดเลยอะ เอาปืนลูกซองมันได้นะถ้าจำเอออันนี้ เอ๊ะมัน 4 นัดกระสุน นะอันนี้ลองแผ่นผู้ชายฮะ อันนี้แผ่นผู้หญิง เดี๋ยวผมจะลอง เดินให้มันมีเนื้อเรื่องไอ้ที่กระจกหน้าร้านแตกตอนที่มันเดินไปล็อกประตูอะ ล็อกประตูหน้าร้านแล้วมันจะมีซอมบี้มาพังกระจกร้านเข้ามา แล้วกัดไอ้ตายเนี่ยไอ้ตะกี้ มันออกไปหลัง ประตูหลังร้านแล้วมันมีแต่เสียงเพ้งกระจกแตกแล้วก็โอ้แต่มันไม่มีภาพให้ดู ผมจำได้ว่ามันมีภาพให้ดูนะ เดี๋ยวลองนึกจากในเรื่องผู้หญิงแล้วสงสัยต้องไปสำรวจเก็บของตรงในร้านก่อนอะแล้วมันถึงจะมีตอนระหว่างเราเก็บของอะมันจะมีไอ้ที่บอก ไอ้มูฟวี่ขึ้นมาที่บอกกระจกแตก เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองแผ่นผู้หญิงกันแล้วกัน ตอนนั้นมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเขางง save เขางง save ว่า save ทำไมมันเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาอะไรเงี้ย นะ หมดจังเฮ้ยโอ้โหทำไมตรงนี้มีต้องสองตัว เอ๊ะผู้หญิงมันทำไมมันมีโอ้ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง ทำไมผู้ชายมันมีน้อยวะ <laughs> ผมว่าอ้าวผู้หญิงไม่มีตรงนี้เว้ย
Freeze! Who are you? What are you doing here?
แคร์กับ
Don't shoot! I'm a human!
ลีอองพูดเหมือนกันเลยนะ Don't shoot I'm a human
Ooh. Sorry about that, babe. I thought you were one of them.
What's going on in this town?
Hold on.
ไม่ได้ไป <laughs> จะไป ไหน
I ain't got no clue, darling.
ไม่ได้ไป
By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies.
เดี๋ยวลองสำรวจร้านดู ต้องไป วิ่งไปข้างหลังอ้อมตรงนี้มั้ง ให้นี่มาหรือยังให้เนี่ยมีละเนี่ย <laughs> ยืนอยู่หน้าร้านโดนทางกัด กระสุน infinity อะ หมดยัง เหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมีลุกมาอีก หมดแล้วอ๋อดูเสียงดนตรีเงียบหมดแล้ว แล้วก็ไปเอาลูกซองมัน <laughs> อ๋อผู้หญิงให้เป็นหน้าไม้โอ้ให้ตั้ง15ผู้ชายให้เป็นลูกซอง4นัด ตรงนี้ก็จะมีของเหมือนกันมั้ง มีปะ ไม่มีหรอ ไม่มีของหรอวะ อ๋อมี magazine ตรงนี้ป่ะ แม็กหนึ่ง หมดแล้ว อย่างนี้ออกไปข้างนอกก็ไม่มีเสียงร้องแล้วเพราะมันตายไปแล้ว อ่ะนะเนี่ยก็ แล้วแต่นะครับอยากจะเล่นแผ่นไหนนะฮะ แล้วแผ่นมันจะ continue ไปเรื่อยๆนะครับเล่นวนเล่นวนเล่นวนนะครับ นะก็คือเล่นผู้หญิงก่อนแล้ว save ไว้ save ไว้แล้วจบแล้วมันก็จะเหมือนกับ ผู้หญิงมันจะเริ่มต้นที่แผ่นที่2ก่อน พอเล่นจนจบแผ่นที่2ของผู้หญิงเนี่ยมันจะให้เอา save ของผู้ของเนี่ยไปต่อแผ่นที่1นะครับ นะแล้วมันก็จะเป็น save box ของผู้หญิงไงนะครับแล้วส่วนถ้าเราเล่นของผู้ชายก่อนนะครับแล้ว save ไว้นะก็คือมันจะเล่นจากแผ่นที่1ก่อนแล้วพอแผ่นที่1เคลียร์เสร็จมันก็จะให้เก็บ save เนี่ยของผู้ชายเนี่ยไปเล่นต่อในบล็อกในแผ่นที่2นะครับ ถ้าอยากจะเล่นให้ครบๆก็คือ มันจะต้องมีแบบใช้2 save อะนะครับ save หนึ่งเก็บ save ผู้ชาย save หนึ่งเก็บ save ผู้หญิงเนี่ยแล้วมันก็รวมกันแล้วมันก็จะเล่นเนื้อเรื่องวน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 ก็คือเคลียร์ ไปเรื่อยๆรู้สึกจะเคลียร์3รอบมั้งแล้วมันจะปลดล็อกไอเมนู พิเศษมาแล้วก็ปลดล็อกไอ้ Rocket Launcher อะไรเนี่ยนะเคลียร์วนให้มันได้จบ3รอบอะนะครับ เนาะมันก็จะปลด ก็ตรงเนี้ยจริงๆมันไม่น่างงเนาะ ไอ้ตรงนี้ก็เปิดเองได้เนี่ยถ้าเราเดินผ่านตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเราเดินผ่านเนี่ยมันเก้ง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 เนี่ยมันเปิดเอง เราต้องเดินมาตรงนี้แล้วมันจะเปิดเอง เปิดดันประตูเปิดเอง ตรงนี้ก็มีของเปล่า มีหลังรถ แมกกาซีนอีก โอ้ ยังไม่หมดมั้ง เหลืออีกตัวนึง หมดแล้ว โอ้ข้างในมีตัว ไม่ตายด้วยนะไม่ตายด้วยนะ ลุกขึ้นมา ตายแล้ว อ่ะ เนี่ย อันนี้ก็ส่งลูกค้า1รายนะมีเข้ามา ชอบไอเดียมันเดินผมว่ามันเดินทีละ2ขั้นนะมันเร็วมากเลยนะ มันเดินขั้นเดียวเหรอวะ มันเดินทีละ2ขั้นมันก้าวได้ไงวะ อ่ะโอเคนะครับนะเท่านี้เอ้ยเดี๋ยวผมเขียนเลขแผ่นก่อนลืม อ่ะเพราะว่ามันมี2ดิส เนี่ยอุตส่าห์เตรียมปากกาเตรียม นี่ไว้ อ่ะเขียนแผ่นก่อนแล้วค่อย จบคลิปนะครับเขียนแผ่นเพื่ออะไรเพื่อมายืนยันนะว่า1 1 1ก็คือเพื่อยืนยันว่าแผ่นที่จะทำส่งลูกค้าอะไรเนี้ยเป็นแผ่นที่เพิ่งทำมาใหม่นะครับมันยังไม่ได้เขียนเลขเขียนหมึกลงหมึกไว้ก่อนนะครับล่วงหน้าแล้วก็2ก็คือมาเขียนหมึกตอนที่ ลองให้ดูเนี่ยนะครับ นะ เพื่อที่จะได้ลูกค้าจะได้ดูนะครับตอนรับของนะว่าเนี่ยแผ่นเนี้ย เดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึง ได้ไหม มันได้แค่นี้เดียวอ่ะ เนี่ย เพื่อยืนยันให้ดูว่าเนี่ยลูกค้ารายนี้จะได้รับแผ่นนี้จริงๆที่เป็นลายมือแบบนี้จริงๆนะครับไม่มีเอาสลับแผ่นอื่นส่งให้นะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นว่า เดี๋ยวผมทำเขียนให้เสร็จก่อน นี่ นะครับ นะ ก็คือลูกค้าจะได้รับแผ่นนี้จริงๆแล้วก็เพื่อแล้วก็คือแผ่นเนี้ยทั้งสองแผ่นเนี่ย ผมก็เปิดลองให้แล้วนะครับว่ามันเปิดติดเล่นได้นะครับแล้วก็ส่งแผ่นนี้ให้ลูกค้าจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกแผ่นสองแผ่นเนี้ย ทดสอบเปิดลองแล้วเล่นได้ปกติไม่มีปัญหา สะดุดค้างนะครับไม่โหลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปิดมาเล่นได้ปกติเลยนะเนี่ยเพื่อเป็นการยืนยันตรงนี้นะครับอีกช่องทางหนึ่งเนาะก็เนี่ยเลย มาเขียนแผ่นตอนที่หลังจากลองนะครับนะลองให้ดูนะครับโอเคนะครับแล้วก็มีสูตรให้ไปด้วยนะโอเคเท่านี้นะครับผมนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ